ครับวันนี้ผมจะมาเปิด ตัว PV สอง ของ Kanojo Kanojo นะครับ หรือคนไหนก็แฟนสาวนะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันดีกว่าครับ นี่นี่เป็นตัวอย่าง นี่นางเอกนะครับ แฟนคนแรก ใครเคยได้อ่านก็จะรู้นะครับ ว่าเออเป็นยังไง เออ เดี๋ยวใครอยากจะดูคลิปตัวเต็มของ PV ตัวสองเนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ อืม แล้วก็ใครอยากจะดูรายละเอียดนี่เดี๋ยว เราไปดูกันได้นะครับ ตรงในช่องทาง Facebook ของเพจผมนะครับ WO IN Win โม้ไปเรื่อยเนี่ย เดี๋ยวผม แปะลิงก์ไว้ อืม เดี๋ยวผมจะเขียนรายละเอียดไว้ให้ นี่ อันนี้เราก็มาดูตัวอย่างกัน อื้อหือ บอกตรงๆเลยว่าอนิเมะภาพสวยมากๆเลย สวยกว่าในตัว ในตัวมังงะอีกนะ เออ เนี่ย ผมว่าโอเคเลยนะ อย่างเงี้ยโอ้ย สุดยอดเลย น่ารักสดใส อืม อิจฉาพระเอกเหมือนกันนะ เรื่องเนี้ย อืม ถ้าใครได้ดู PV หนึ่งของ ของเรื่องนี้ไปแล้วเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าโอ้โหแฟนมีทั้งสี่คนผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันตอน PV หนึ่งนะ เออ เพราะว่าในเล่มหนึ่ง ก็พระเอกเพิ่ง ขอคบกับผู้หญิง เออ ตัวนางเอกของเราหัวชมพูเนี่ย เออ แล้วน้องหัวฟ้าก็มาขอคบต่อ แล้วพระเอกก็ จับพลัดจับผลูคบกันเฉยเลย เออ มันก็เป็นเรื่องอะไรที่สนุกดีเหมือนกันนะเรื่องเนี้ย อืม เออ ดูดิ ผมว่าสนุกนะเรื่องเนี้ย อื้อหือดูตัวฟอนต์น่ารักสดใส อืม เดี๋ยว เดี๋ยวจะฉายละ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าฉายวันไหนเนาะ โอเค ก็เดี๋ยว ยังไงนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้ว สนใจก็คือผมก็มีรีวิวใน TikTok เหมือนกันก็ ก็ฝาก กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ อืม จริงๆก็มีรีวิวหลายเรื่องช่วงนี้หายหน้าหายตาไปไม่ใช่อะไรเลย เพราะว่า ยังอ่านไม่จบเลยเล่มสิบสาม เกิดใหม่ชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับ โอ้โห รูดี้ของเรานี่เอง ก็จะจบแล้วเล่มสิบสามก็ผมว่า อ่า เดี๋ยวจะเริ่ม จะเริ่มทำ อ่า สรุปเรื่องตั้งแต่เล่มหนึ่งจนถึงเล่มสิบสามอ่ะ ที่เป็น เป็นตัวของ light novel อะนะ อืม ก็เดี๋ยว เดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็จริงๆมีหลายๆคนบอกเออ พี่ไม่เห็นทำอีเวนต์เกิดใหม่ชาตินี้พี่ต้องเทพเลย อืม ช่วงนี้ผมก็ ก็รู้สึกเออ ค่อน ค่อนข้างจะชอบกับเรื่องนี้มากๆเลย เออ ก็ ก็ช่วงนี้กำลังจมปักอยู่ <laughs> ต้องยอมรับจริงๆแล้วว่าเออ มัน มันสนุกจริงๆอ่ะ สำหรับผมนะ เพราะว่าความรู้สึกคือ หนึ่งอ่านแล้วมัน มันทำให้รู้สึกว่าเออ สมัยก่อนผมเองก็เคยเป็นคนที่แบบ ฟีลลิ่งที่ ที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นคนที่เออทำอะไรแล้วรู้สึกแย่เหมือนล้มเหลวในชีวิตอ่ะเออแล้วพอเราก้าวผ่านมันได้แล้วชีวิตเราก็ดีขึ้น แล้วก็ท้ายสุดมันก็ กลับไปในจุดเดิมที่มันมันตกต่ำแล้วมันก็ดีดกลับขึ้นมาซึ่งซึ่งในเกิดใหม่ชาตินี้พี่น้องเทพก็เป็นสไตล์นี้เลยก็คือชีวิตมันก็มีขึ้นมีลงนะครับ เออจริงๆจะไปพูดถึงทำไมนะเออเพราะจริงๆผมก็จะมามาพูดเรื่องรีวิวไอ้นี่เนาะคนไหนก็แฟนสาวยังไงก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ